สาวแชร์ประสบการณ์ก๋วยเตี๋ยวใส่ถั่วฝักยาวมันแปลกไหมชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นล่าสุดกลายเป็นไวรัลเล็กๆบนโลกออนไลน์เมื่อกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคเกิดวิวาทะเล็กๆเรื่องเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวซึ่งชาวเน็ตรายหนึ่งได้แชร์เอาไว้พร้อมระบุว่าครั้งแรกในชีวิตกินก๋วยเตี๋ยวใส่ถั่วฝักยาวมันมีอยู่แล้วหรือเราแปลกไม่เคยกินคะหมูแดงสี่แผ่นและวิญญาณหมูสับประเด็นดังกล่าวทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่ว่าทำไมเจ้าของโพสต์ถึงไม่รู้จักก๋วยเตี๋ยวใส่ถั่วฝักยาวเพราะเป็นประเภทของก๋วยเตี๋ยวที่ดังมากเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแต่บางคนก็เห็นต่างว่าก็ไม่ใช่ทุกคนจะต้องรู้จักก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ไม่เคยกินก็ไม่แปลกอะไรขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ